กางเกงชั้นในชายแบรนด์ แฮปปี้เท็กซ์ ใส่สบาย กระชับรับสรีระ ออกแบบอย่างดีเพื่อคุณผู้ชายโดยเฉพาะ คุณสมบัติดีๆ ที่มีในกางเกงชั้นในชาย แฮปปี้เท็กซ์ ขอบเอวยืดหยุ่นได้ดี ใส่สบาย ไม่อึดอัด ขอบขาเว้า ใส่แล้วไม่รัดต้นขา เนื้อผ้านุ่ม ระบายอากาศได้ดี เนื้อผ้าคุณภาพดี ตัดเย็บจากผ้าโพลีเอสเตอร์ 93% และสแปนเด็กซ์ 7% แห้งไว ไม่อับชื้น มีความยืดหยุ่นสูง ใส่สบาย ผ้านุ่ม ไม่บาง ใส่กระชับได้รูป ขอบเอวยางทอลายคุณภาพ นุ่ม ไม่กดทับ รอบเอวก่อนยืดมีขนาด 24 นิ้ว ยืดได้สูงสุดถึง 40 นิ้ว 1 แพ็คได้ถึง 3 ตัว 3 สีสุดฮิต สีเทา สีกรม สีดำ รองรับทุกสรีระ สัมผัสนุ่ม ให้ความสบายทุกการเคลื่อนไหว ด้วยกางเกงชั้นในชายแบรนด์ แฮปปี้เท็กซ์ สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่แคตตาล็อก Friday และแอปพลิเคชัน Friday